สถานที่ก่อสร้างอพาร์ตเมนต์ นี่เขาจะปลูกแบบนี้จ้ะอันนี้เพิ่งปลูก เพิ่งสร้างเสร็จนี่ แล้วก็ตรงนี้กำลังจะลง แต่ว่ามีคนจองหมดแล้วจ้ะ ก็คือติดกับห้างแกรนบีเลยจ้ะทุกคน ติดเลยเนาะเล็กเนาะ
ดีมาก
เออ นี่ กำลังจะสร้าง ตึกก็จะประมาณนี้อพาร์ตเมนต์ติดกับห้าง สะดวกสบายถ้าออกไปตรงโน้นก็จะเป็นป้ายรถเมล์เข้าเมืองเนาะ เออ ง่ายๆดู อุ้ยซื้อกล่องข้าวไปให้อาเกียบไหม อาเกียบจะไปฝึกงาน
ไม่
กล่องข้าวแพงเนาะตั้งสี่สิบโอ้ตั้งเก้าสิบสี่โครน แพงดู อันนี้ล่ะ ของลดราคา ไม่น่าเชื่อเลย ว่ามันจะแพงขนาดนี้
คริสต์มาส
อันนี้หนักดิ หนัก Koster er?
อะไร
Det er ikke rabatt.
ไม่มี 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 ทุกคน หมูปิ้ง
มันต้องอุ่นหรือเปล่า
แล้วอะไรทุกคน แม่ชิมบ่
ไม่ชิม
อันนี้อร่อยที่สุด
อืม
ทำเองก็เป็น
ทำเองไม่เป็น พ่อกับน้องไม่ได้กิน ไปฟุตบอลเด้
อือหือ ผมกับแม่ไปช้อปปิ้ง
<laughs> พ่อพ่อพ่อกับน้องไปฟุตบอลเรามาเดินเล่นนะอ่ะ
กิน
อร่อยแอปเปิลพาย
แอปเปิล ครับ แม่ได้ครีมด้วย
อืม ครีม
วะ
วานิเลีย
ครับ
แม่ชอบพายเนี้ย
อือฮึ
มันไม่หวานนี่ อร่อย
จริงครับเปรี้ยวบ่
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวแอปเปิลบ่เปรี้ยว
อืม มันนุ่มมากอ่ะ
มันก็จะแต่แอปเปิลสีแดง
มันนุ่มมาก
อือหือ นมก็ดี อร่อยก็ดี อือหือ ทำไม mamma ser liten ut? โอ้แม่กินอะไร
ไว้
White chocolate matcha.
มีขนมด้วยอ่ะ
ครับ
นี่
ดู
โดนัท
โดนัท
น้ำตาล
ครับ
หิมะลงแล้วทุกคน
หิมะลงแล้ว
เออ
อือฮึ
เดินเดินมาเล่นกับอเล็กซานเดอร์สองคน
ครับ
เพราะว่าแมทธิวกับพ่อ ไป ฟุตบอล ใช่ไหม
<laughs> ครับ
เออ เดี๋ยวกินอันนี้กัน
ครับ
เอามาให้แม่
อันนี้ของ
เออ
ตัก อืม
อืม
สักนิดอ๋อเคยกินแล้ว
กินแล้ว
อืม
เลย
อะไรดี
อืม
ไม่ต้องใส่
อืม
อืม แม่เดินทองบอ
ฮะ
เดินทองบอมองทองยอง
สปาเกตตี้เนื้อซอสนะ ตอนนี้เดี๋ยวทำเนื้อซอสก่อน เราไม่มีหัวหอมใหญ่ เราใช้หัวหอมม่วงนะทุกคน ผัดก่อน อันนี้เป็น
เนื้อบด
เนื้อบดจ้ะ นี่ว่ากะว่าจะไม่ใส่หมดเนาะ
อือฮึ ถ้าไม่ใส่หมดไม่ต้องใส่หมด
เยอะไปปะ
อย่างนี้เอาได้ รู้ทำไมสีสวยมาก
แดงเนาะ
แดงแล้วก็ม่วง แค่นี้ก็น่ากิน
เหรอ มะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศเข้มข้นแล้วก็เป็นซอสมะเขือเทศเผ็ดพอ
อือฮึ
ก็ใส่ผงปาปริก้า
อือฮึ
นิดหนึ่ง สูตรเรานะสูตรใครสูตรมันทุกคน แล้วก็มีเกลือด้วย
มีเกลือ
ปรุงรสแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเอาน้ำมาใส่ ใส่น้ำนิดหน่อย พริกไทยดำ หมดจ้ะไม่ได้ซื้ออีกอ่ะ ออริกาโน โอเคสุกแล้วทุกคนเสร็จ ได้ซอสเนื้อ เดี๋ยวสปาเกตตี้เดี๋ยวค่อยต้ม
ครับ
ให้สามหนม จะทำวุ้นเส้นผัดไข่ต่อจ้ะ ทำซอสเนื้อไปแล้วอเล็ก จะกินอาหารไทยกับแม่
อือฮึ
ก็เลยจะทำวุ้นเส้นผัดไข่ double วันนี้
ดับเบิล
อันนี้เป็นกระเทียมกับน้ำมันนะจ๊ะเดี๋ยวผัดให้หอม
ครับ โอ้หอมดี
จะใส่แครอทลงไปก่อน ผัดให้นุ่มนิดหนึ่ง ไข่เยอะแท้หยอง
ไข่ <laughs>
เป็นตาแซ่บเนาะ วุ้นเส้น ใช้สองห่อเลย
แต่ว่าอังยองจริงกินด้วย
อันยัง ยังจะกินด้วยไงใช้สองห่อทุกคน โอเคเดี๋ยวปรุงรสด้วยซีอิ๊วดำนิดนึง ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำตาล ผงปรุงรสโอเค ผัดให้เข้ากันค่ะ แค่นี้น่ากินแล้วนะทุกคน ไข่ ไข่ยังเยอะเลย
ครับ
แซ่บบ่ยัง
แซ่บอีหลีเด้อ
โอ้วิ่งหนี
วิ่งอีหลีเด้อ
ประเทศ ไปก่อน กระหล่ำ
ต้นหอม
ตบท้ายด้วยต้นหอม น่ากินแล้วเด้
อือหือ เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
อือหือ
สวยงาม เสร็จแล้วทุกคนปิดไฟก่อน อุ้ยหอม หอมอีหลี ทุกคน วุ้นเส้นผัดไข่จ้า
ทุกคน ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ ผมจะกินครับ ตรงนี้มีข้าว ชิมครับทุกคน อืม โอ้ อร่อยมากทุกคน อาหารของอีแม่อร่อยมาก นี่เป็นแครอท <laughs> At first เอ่อ ผมว่าผมจะกิน เอ่อสปาเกตตีเนื้อซอส ว่าแม่ทำด้วยให้ ให้สามนุ่ม แต่ว่า เอ่ออาหารไทยอร่อยกว่าอาหารฝรั่ง <laughs> โอ้มีกะหล่ำด้วยทุกคน อืม เอาให้แม่สิบคะแนน เหมือนเดิม ทุกวัน ทุกคน วันนี้ผมมากับแม่ เอ่อ กินอาหารเที่ยง กิน เอ่อขนมกินเค้ก อร่อยมาก ทุกคนเห็นบอก เธออย่างนี้ได้ พรุ่งนี้ผมต้องไปโรงเรียนอีกแล้ว อือฮึ น้องเอ้ย น้องก็พอไปแข่งฟุตบอลครับ แล้วก็แม่ยังไม่ได้กินตอนนี้มีอางยองกินคนเดียว ทำไมไปได้กินได้ <laughs> ชอบแครอท ทุกคนจะกินเสร็จแล้วแล้วก็จะไปกิน โดนัท เหลืออีก เหลืออีกสาม อือฮึ ยังไม่ได้กินหมด เพราะอันนี้เป็น โดนัท โดนัท น้ำตาล มันก็มันถูก มันเป็นห้า for ยี่สิบห้า ถูกแล้วก็อร่อยด้วย แล้วก็ใหญ่ด้วย แล้วก็เลือกเองได้ ผมเห็นแม่กิน กินแบบนี้หลายครั้งเธอแบบนี้ ไม่รู้แม่ทำยังไงเพราะว่ามันหนักอีหลี <laughs> ต้องมีผักต้องมีไข่ แต่มะเขือเทศไม่เอาเพราะว่าไอ้ยังไม่ชอบแล้วก็ไม่ชอบไม่กิน แล้วก็อังยอง เริ่มเอาอะไรไปไม่เดิม <laughs> อยากให้ทุกคนมี น้ำ หลายๆ ผมคิดว่าผมพูดผิดแต่ว่าไม่เป็นไร พูดได้ แค่ทุกคน วันนี้พอแค่นี้ วันนี้พอแค่นี้ครับวันนี้บายครับขอบคุณขอบคุณสวัสดีครับบายลุงดู Somboon Ann Family YouTube Channel ขอบคุณครับบ๊ายบาย อ่ะอันนี้ไม่ต้องดู